เนี่ยแม่แกก็นอนอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืน
เราวันนี้ฝากป้าดูแลแม่ฉันก่อนอีกวันนึงนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมารับ
ตายแล้วแม่มณีเดินไม่ได้ไม่ใช่หรอเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพฤกษ์ เฮ้ยแม่มณี ร้อนจังเลยเนี่ยแล้วเมื่อไหร่หลานจะมาเนี่ยบอกว่าจะกลับมาจากกรุงเทพวันนี้
สวัสดีค่ะคุณป้าคิดถึงจังเล้ย
โอ ย
ไม่ได้เจอกัน
เป็นไงบ้างลูกเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
งั้นปะเราไปบ้านดีกว่า
ค่ะ คุณ คุณป้านี่สบายดีไหมคะ
สบายดีจ้ะ
แล้วแม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะป้า
ตอนนี้เหรอแม่หนูอ่ะอาการเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะ ข้าวก็ไม่ค่อยจะกินพูดก็ไม่รู้เรื่อง เนี่ยป้าถึงโทรหาหนูไงกลับมาดูแม่ก่อน
ขอบใจป้ามากนะจ๊ะที่แบบ ดูแลแม่ให้แทนหนูตอนที่หนูไม่อยู่
ไม่เป็นไรจ้ะ เนี่ยแม่แกก็นอนอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนไป แม่มณี แม่มณี ลูกกลับมาเที่ยวหาแล้วเนี่ยแม่มณี
แม่ แม่จ๋า หนูจะกลับมาดูแลแม่เองนะจ๊ะ แม่ ไม่เป็นไรนะจ๊ะหนูจะกลับมาดูแลแม่เอง งั้นหนูจะให้แม่พักผ่อนตรงนี้นะ เห็นแม่แกแล้วฉันก็อดสงสารใจไม่ได้นะจ๊ะป้า
อืมเนี่ย ยิ่งช่วงนี้นะอาการหนักขึ้นเรื่อยๆข้าวก็ไม่ค่อยจะกินเนี่ยบางวันน่ะ ก็มีอาการแปลกๆด้วยนะ
อาการแปลกๆยังไงเหรอจ๊ะป้า
ทำกับข้าวให้นะไม่กินแล้วบ่นว่าอยากกินอาหาร ดิบๆอย่างเงี้ย โอ้ก็แปลกมากเลยนะ
แกคงคิดถึงสมัยเมื่อก่อนแหละจ้ะคงไม่มีอะไรหรอกงั้นอ๋อป้าจ๊ะฉันลืมไปว่าฉันน่ะลืมเอากระเป๋ามาเดี๋ยวฉันไปเอากระเป๋าก่อนนะจ๊ะแล้ววันนี้ฝากป้าดูแลแม่ฉันก่อนอีกวันนึงนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมารับ
ได้จ้ะได้เดี๋ยวป้านอนเฝ้าให้
ใครแม่มณีหรือเปล่าเนี่ย อืม เออแม่มณีก็ยังอยู่ อ่ะ
ยายมณีหายไปไหนเนี่ย โอ้ แล้วนั่น ยายมณีจะไปไหนอ่ะ แม่มณีแม่มณีจะไปไหนอ่ะฮะ ทำไมเดินเร็วอย่างนี้เนี่ย แล้วแม่มณี จะไปไหนตอนดึกๆอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย ตายแล้วแม่มณีเดินไม่ได้ไม่ใช่หรอเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพฤกษ์ เฮ้ย เฮ้ยแม่มณีอยู่นั่นไง แม่มณี แม่มณี แม่มณีจะไปไหนอะ เฮ้ยแม่มณี แม่มณี แม่มณีแม่มณีแม่มณี นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ป้าจันทิมา ป้า ป้าฉันเองจ้า ป้า ป้าเป็นอะไรอะทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
หนูกลับมาแล้วเหรอเนี่ย
อ้าวป้าแล้วแม่หนูล่ะ
นี่ แม่หนูอะอยู่ที่บ้านเอ้ยไม่รู้อยู่ในป่า
ฮะ
เมื่อคืนอะ ป้านอนเฝ้าแม่หนูใช่ไหมแล้วก็ป้าหันไปอะก็ไม่เจอแล้วป้าก็เลยเดินตาม ไปเข้าไปป่าลึกอะ อีที่สำคัญอะแม่หนูเดินไม่ได้ไม่ใช่หรอ เฮ้ยป้าไม่ดูแม่หนูแล้วไปดูแม่หนูคนเดียวเลยไปไปไป
ป้า
ไป
ป้า ป้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แม่ แม่
โอ้ย โอ้ยน่ากลัวขนาดนี้ไม่ดูแล้วยายแม่มนงมณีเนี่ยคนอะไร เดินไม่ได้มากี่ปีแล้วแล้วกลับมาเดินได้ตอนนี้เนี่ยนะ มันต้องเป็นผีแน่ๆเลยหรือไม่ก็มันจะต้อง โดนผีกิน ผีกิน ไปแล้ว
แม่ แม่จ๋า แม่ก็ยังนอนปกตินี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย สงสัย ป้าจันทิมาแกคงจะเครียดละมั้ง แม่จ๋า แม่อยากกินอะไรไหมจ๊ะเดี๋ยวฉันจะไปซื้อมาให้
แม่อยากกินปลา
อ๋อแกงปลาใช่ไหมจ๊ะแม่แกงปลานิลหรือปลาปลาดุกดีละจ๊ะ
แม่อยากกินปลาดิบ ดิบ ดิบ เลือดสด สด
เออแม่มันกินไม่ได้นะจ๊ะลาบลู่เนี่ยเขาไม่ให้คนป่วยกินนะจ๊ะ
ไม่รักแม่เหรอ แม่แค่อยากกินแค่นี้ทำให้แม่ก็ไม่ได้
เออไม่ใช่จ้ะแม่เดี๋ยวหนูอ่ะจะไป ทำมาให้กินนะจ๊ะเดี๋ยวหนูไปตลาดก่อนเออแม่นอนพักผ่อนเถอะนะจ๊ะไม่ต้องร้องไห้นะแม่นะ ต้นมะเขือนี่ก็โตวันโตคืน ดีจังเลย
ลูกอยู่ไหน
เสียงแม่เรียกนี่นะ
มาหาแม่หน่อย
เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะจ้ะแม่
ลูก ลูกจ๋า มาแม่จะดี
อ๋อแม่จ๋า อ๋อ หนูไปทำสวนมานะจ๊ะ
แม่หิว
อ๋อเดี๋ยวเย็นนี้หนูก็จะทำปลาให้แม่ทานแล้วนะจ๊ะลาบปลาที่แม่ชอบไงล่ะจ๊ะที่แม่อยากกินน่ะ
รีบๆนะแม่หิว
เดี๋ยวหนูอ่ะนอนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูอ่ะจะรีบไปเตรียมอาหารให้แม่นะจ๊ะ อ่ะ มืดแล้วเหรอเนี่ย ยังไม่ได้ทำอาหารให้แม่เลยอ่ะ อ่ะ ปลา ซื้อมาวางไว้ตรงนี้มันหายไปไหนอ่ะ หรือว่าจะลืมไว้ ตรงปากซอยเหรอ ก็ไม่เห็นมีนี่ สงสัยจะลืมไว้ข้างนอกบ้านแหละ ใครอ่ะ อ๋อแม่ แม่ อ้าว อ้าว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  ป้าจ๋าฉันกลัว
เดี๋ยวป้าจะพาไปหาหมอคง เขาอ่ะจะต้องช่วยเราได้แน่ๆเลย ไป
จะดีเหรอจ๊ะป้า
มันต้องดีสิ ไป ไป หมอคงคะ
อ้าวว่าไงพวกเองมีอะไรเหรอ
สวัสดีจ้ะพ่อหมอ
พอดีแม่ของหนู Jackie เนี่ยค่ะ เขาอะไม่สบาย แล้วทีเนี้ย
แม่บ่นว่าอยากกินของดิบของอะไรก็ไม่รู้ แล้วหนูก็ไปซื้อมาให้ตอนตกคืนคืนคืนนั้น แม่ก็กินปลาดิบๆแล้วก็เลือดเต็มปากเลยจ้ะพ่อหมอ
อาการของแม่เองสองคนอะ น่าจะเป็นปอบน่าจะเป็นปอบ ก็อาจจะโดนผีกินข้างใน
ปอบเหรอจ๊ะ
และตอนเนี้ย ร่างที่พวกเองสองคนเห็นอะ อาจจะไม่ใช่แม่เองก็ได้
แล้วจะทำยังไงดีล่ะจ๊ะพ่อพ่อหมอ
งั้นน่ะพ่อหมออะจะทำยานให้งั้นรอแป๊บนึงนะ
ช่วยฉันด้วยเถอะให้แม่ฉันรอด
อ่ะ ยานนี้ก็เสร็จละ เนี่ยพวกเองสองคนอ่ะ เอาไปสอดไว้ใต้หมอนของแม่เองนะ แต่พ่อหมออ่ะ ไม่รับรอง ว่าแม่เองอ่ะจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ถึงตายแล้วเหรอคะ
หนูคง ไม่ยอมให้มันมายึดร่างแม่หนูหรอก
อ่ะ อย่าลืมนะเอาไปสอดไว้ใต้หมอน
โอเคค่ะ ขอบคุณพ่อหมอมากนะจ๊ะ
งั้นงั้นเราไปกันเถอะ
ป้า
น่าสงสารในสองคนนี้จริงๆ แม่แกก็ไปซะละ ที่เห็นอยู่นั่นน่ะมันก็เป็นแค่ผีมาอาศัยร่างมาเท่านั้นแหละพ่อหมอช่วยได้แค่นี้จริงๆหนูเอ้ย
จะทำยังไงดีนะถ้าเกิดที่เราเห็นอยู่อ่ะ ไม่ใช่แม่เราล่ะ เราจะต้อง ช่วยแม่ให้ได้ ถึงแม้ว่า ร่างนั้นจะไม่ใช่แม่แล้วก็ตาม เออ แม่จ๊ะ
ลูก ลูกไม่รักแม่แล้วเหรอ ลูกจะทิ้งแม่ไปอีกแล้วใช่ไหม
หนู หนูไป ไปคุยกับป้าจันทิมามานะจ๊ะไม่ได้ไปไหนเลย แม่แม่ลุกหน่อยเถอะนะจ๊ะแม่นอนมาทั้งวันแล้วนะเดี๋ยวหนูจะพาแม่ไปเดินเล่นไปหน่อยนะจ๊ะแม่ไปนะจ๊ะ
ไม่ แม่ไม่ไป จะไปไหนก็ไปไม่ต้องมายุ่งกับแม่
ฉันว่า นี่คงไม่ใช่แม่แล้วล่ะ
ลูก
แม่ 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 ที่อยู่นี่ไม่ใช่แม่จริงๆใช่ไหมจ๊ะ แม่ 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 แม่